วันนี้ใหม่มาสร้าง avatar NFT ของตัวเองเพื่อนๆก็ทำได้ที่สำคัญฟรีด้วยค่ะ ไปกัน ถ้าพูดถึงคำว่า NFT เชื่อว่าเพื่อนๆ หลายๆ คนน่าจะเคยได้ยินผ่านหูผ่านตากันมาอยู่แล้วแหละ เพราะว่าในปีที่ผ่านมาคำว่า NFT ก็ได้รับการพูดถึงเยอะมากๆ เลยนะคะ ยิ่งช่วงหลังๆ มาเราก็เริ่มเห็นศิลปินหลายๆ คนเนี่ยเริ่มหันมาขายงาน NFT แถมเห็นข่าวอยู่เรื่อยๆ ว่าบางคนเนี่ยขายงาน NFT ได้เป็นหลักแสนหลักล้านเลย แต่เชื่อว่าเพื่อนๆ หลายๆ คนอาจจะยังไม่เคยขายเองยิ่งถ้าเราวาดรูปไม่เป็นก็ไม่รู้ว่าจะขายยังไง วันนี้นะคะเพจก็เลยพาทุกคนมาอยู่ในงาน metaworld ค่ะที่จัดขึ้นโดย zipmex วันนี้เขาก็เลยจัดงานเพื่อฉลองการเปิดตัวของ zixel ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูแล้วกันว่าในงานจะมีอะไรแต่ว่าเดินเข้ามาเรารู้สึกถึงความโลกอนาคตนะคะ อย่างข้างหลังเราตรงนี้เนี่ยเขาก็มาในคอนเซปต์ที่ว่าอยากให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างรอบตัวเรามันใหญ่ให้เหมือนกับว่าใหม่เป็นอวตารหนึ่งตัวใน metaverse นะคะ เดี๋ยวใหม่จะลองเดินเข้าไปดูใครผ่านมาแถวนี้ก็มาถ่ายรูปกันได้นะคะ เขาจะเปลี่ยนไปทุกๆวันด้วยนะงั้นตอนนี้ไปพาทุกคนไปสร้าง avatar กันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเดินดูงานอื่นๆค่ะ ตามมาค่ะทุกคน และตรงนี้นะคะก็คือที่ที่เราจะสามารถสร้าง avatar NFT ของตัวเองได้จะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยเริ่มมี avatar ของคนอื่นอยู่นะ ซึ่งวิดีโอ motion ที่เราถ่ายเสร็จก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้อย่างแรกเราต้องไปจองคิวเพื่อสร้าง avatar กันก่อนเดินตามใหม่มาได้เลยค่ะทุกคน อย่างแรกนะคะ เราต้องเอา QR code ที่เราลงทะเบียนไว้ตอนหน้างานอย่างนี้มาสแกนตรงนี้เพื่อรับบัตรคิวก่อนนะคะทุกคน จุ๊บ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 อ๋อ นี่ไงใหม่ได้คิวที่ 294 นะคะ ตอนนี้เพิ่งถึงคิวที่ 288 ก็รออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาสร้าง avatar ด้วยกันค่ะ ระหว่างที่ใหม่กำลังรอคิวนะคะ นี่เลยก็จะมีบูธตรงนี้ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถมาลองวิ่งเล่นใน Decentraland ได้นะคะ ซึ่งงานในวันนี้เนี่ยเขาไม่ได้จัดรูปแบบที่มาเปิดบูธให้เพื่อนๆเข้ามาเดินเล่นได้อย่างเดียวนะ เขายังจัดแบบ metaverse บน Decentraland ด้วยค่ะ ซึ่งจากการที่ใหม่ดูแล้วเนี่ยเขาพยายามจัดบรรยากาศให้เหมือนกันเลยนะทุกคนบูธไหนที่มีในงานเขาก็ยกไปไว้บน Decentraland เหมือนกัน โดยเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทาง zipmex เขาก็ได้จัดกิจกรรมต่างๆบน Decentraland ด้วยนะ ทั้งมีดีเจมา มีเกสโนวามาเล่นค่ะ แต่ถ้าอยากลองสร้าง avatar จริงๆ ก็มานี่ได้เลยค่ะ brandverse โดยแบรนด์นี้เนี่ยเราสามารถสร้าง avatar ที่นี่ได้เลยนะคะทุกคน ซึ่ง brandverse เองนะคะ เขาก็เป็น metaverse ที่สร้างขึ้นโดยคนไทย ให้เพื่อนๆได้สามารถเข้ามาสัมผัสประสบการณ์ใน Virtual World ได้ แล้วก็ยังสามารถสร้าง avatar ของตัวเองได้ด้วยค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้กำลังจะถึงคิวของใหม่แล้วนะคะ เราก็กลับมายืนรอหน้า NFT Factory ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าใน NFT Factory เนี่ยเราก็จะสามารถสร้าง avatar ของเราได้ใช่ไหมเลือกชุดได้เลือกพื้นหลังของเราได้ ที่สำคัญเขามี motion sensor ที่จะให้เราเนี่ยเข้าไปขยับร่างกายในนี้ค่ะทุกคน และ NFT ที่ได้ออกมาก็จะเป็นวิดีโอแบบข้างหลังเลย แบบนี้เลย ซึ่งสิ่งที่ยากตอนนี้ก็คือจะเข้าไปทำท่าอะไรดี เป็นสิ่งที่คิดไม่ออกเลยนะคะ นี่พี่เขาน่าจะมาเรียกคิวเราแล้ว ถึงคิวแล้วนะคะ เราจะเข้ามาสร้างด้วยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เรามายืนบนแท่นเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีกล้องที่จะมาคอยจับ motion sensor ของเราเดี๋ยวตอนนี้แต่งตัวก่อนนี่แป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวมันจะลองให้ขยับดูก่อนนะครับ
นี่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 
โอเคไหมครับถ้าโอเคเดี๋ยว
โอเคค่ะ
มันจะประมาณ5วินะครับถ้าพร้อมก็ทำเรื่อยจนกว่ามันจะขึ้น success อันนั้นคือเสร็จแล้ว
ไปค่ะ เราจะเริ่ม 5 วิด้วยกันกับทุกคน
2 3ทำเลยครับ
อ้าว success แล้วค่ะ ดูท่าใหม่กัน
เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ
นี่นะคะท่าที่เราขยับไปเราก็จะได้เป็น NFT avatar ของตัวเองแบบนี้เลยค่ะทุกคนง่ายมาก แต่จริงๆเนี่ยอยากจะให้มันเต้นได้สัก 20 วินะคะ ยังรู้สึกว่าออกสเต็ปไม่หมดเลย เดี๋ยวเราไปรับรูปข้างนอกได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวมันจะไปขึ้นอยู่ที่จอตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวก็ติดต่อตรงนี้นะให้เขาส่ง
ได้ ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการสร้าง avatar NFT ของตัวเอง เดี๋ยวรูปของใหม่เนี่ยก็จะออกมาโผล่ตรงนี้ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าคนไหนคือใหม่ ยังไม่เห็นตัวเองเลยอ่ะ ไหนอะไหนฉันอะ <laughs> เหมือนไหมคะ เดี๋ยวหลังจากที่เราดูรูปตรงนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถไปสแกนรับรูปได้เนอะจะเป็นคลิปวิดีโอให้ส่งในมือถือเราเลยก็ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆมี MetaMask อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะส่งมาให้เราทุกๆวันจันทร์ เดี๋ยวใหม่ไปลองสแกน QR code ดูดีกว่าค่ะ หลังจากเมื่อกี้เราทำ avatar NFT ของตัวเองเรียบร้อยนะคะ ออกมาข้างนอกเนี่ยเราก็สามารถนี่สแกนเอา avatar ของเราเข้ามาอยู่ในเครื่องเราได้เลยค่ะ นี่เลยเราก็จะมีให้กดดาวน์โหลดค่ะทุกคน เราก็จะได้ avatar NFT มาอยู่ในเครื่องเราแล้วนะคะ หนูสามารถเอาอันนี้ไปโพสต์ขายได้ต่อไหมคะ ได้ นี่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากจะเริ่มทำ NFT แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็มาทำฟรีที่นี่นะคะ แล้วก็เอาคลิปวิดีโอของเราไปโพสต์ขายต่อได้ มาประมูลกันไหมคะเพื่อนๆอยากประมูล NFT อันนี้ไหมคะ เดี๋ยวใหม่เริ่มเปิดประมูลที่ 10 บาทนะคะ คอมเมนต์มาได้เลย บวกราคาเพิ่ม bid ละ 10 บาทค่ะ เย้ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนตอนลงทะเบียนที่นี่นะใช้อีเมลเดียวกับ MetaMask ในการลงทะเบียนเนี่ยเดี๋ยวทุกๆวันจันทร์เขาก็จะส่งไฟล์นี้มาให้ในกระเป๋า MetaMask ของเราเดี๋ยวไม่รอแล้วกันนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็วันศุกร์อีก2-3วันก็จะวันจันทร์เดี๋ยวยังไงมาอัปเดตให้ดูว่าได้ NFT avatar ของตัวเองมาหรือยังค่ะ และตอนนี้นะคะใหม่ก็อยู่ตรง NFT Gallery เนอะอย่างที่เมื่อกี้เราได้ลองสร้าง NFT ไปแล้วนี่แหละในงานเขาก็จะมีจัด NFT Gallery ไว้นะคะคอลเลกชันนี้มีชื่อคอลเลกชันว่า Highlander โดยเขาเนี่ยได้ร่วมมือกับ Getsunova ในการออกแบบ NFT นี้มาด้วยนะ เดี๋ยวเขาจะมีให้สุ่ม Mystery Box ด้วยจำนวน 2,000 กล่องสุ่มเพื่อนๆคนไหนที่เป็นแฟนคลับ Getsunova นะคะก็สามารถเข้าไปสุ่มได้แต่ต้องเล่าให้ฟังอีกนิดนึงว่า Zixel เนี่ยมันน่าสนใจอย่างไรอย่างแรกเลยเขาก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่อยากจะผลักดันค่ะให้คนไทยเข้าถึง NFT ได้มากขึ้น ให้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยน NFT ที่ใกล้ตัวของคนไทยมากขึ้น และในครั้งนี้นะคะทาง Zixel เองเนี่ยเขาก็ได้ไปจับมือกับ partner ที่เพื่อนๆรู้จักกันแหละ ขึ้นมา Create NFT ทั้งมาแจกแล้วก็มาขายกันค่ะ ทั้ง GMM Grammy The Standard Thai Airways แล้วก็ 2B World ค่ะทำให้เรามีโอกาสที่จะได้เห็นผลงานศิลปินไทย หรือว่าดารานักร้องนักแสดงไทยเพิ่มมากขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ Zixel เนี่ยเขาใช้ตัวกลางในการแลกเปลี่ยนเนี่ยที่ชื่อว่า Polygon Chain หรือว่า Matic นั่นแหละ ซึ่งอย่างที่เรารู้กันดีนะคะว่าไอ้เจ้าเหรียญ Matic เนี่ยข้อดีของเขาก็คือซื้อขายแลกเปลี่ยนได้เร็ว มีค่าแก๊สที่ถูก เดี๋ยวอันนี้แอบพามาดูดีกว่าว่าคอลเลกชันของ Casanova เนี่ยเป็นยังไง Thailander ก็คือมีความไทยนะคะ ไทยจริงๆ ตั้งแต่ม้าลายเราชอบเห็นม้าลายตามแบบการไหว้พระต่างๆ มีแบบสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ ใครที่สนใจนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูได้ว่าเขาจะเปิดขายอะไรกันยังไงเมื่อไหร่นี่ไงไทยแลนด์นะคะไทยแลนด์จริงๆ เพราะหาที่อื่นไม่มีค่ะ และเรามาถึงงานทั้งทีนะคะ ก็ต้องขอมีอะไรติดไม้ติดมือกลับไปหน่อย เดี๋ยวใหม่จะพาทุกคนมาดูบูธนี้เลย นี่ก็คือกาชาปอง ซึ่งภายในงานนะคะ หลังจากสุ่มกาชาปองแล้วเนี่ยก็มีโอกาสลุ้นรับเหรียญ Matic เลยนะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไปนะคะ เรายังมีของอีกหลายอย่าง โดยพี่ๆเขาบอกว่ามาในงานนี้ต้องได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปแน่นอน ตอนนี้เนี่ยเราก็จะเอา QR code ที่เราได้ลงทะเบียนไว้หน้างานเนอะแล้วก็เดี๋ยวจะมาสแกนตรงนี้นะคะ เรื่องว่างแล้วสแกน QR code เหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ เตรียมพร้อมสุ่มกาชาปองของเรานะคะ ต้องไหว้พระก่อน ขอให้ได้รางวัลใหญ่ที่สุดในวันนี้ด้วยนะคะ ไปค่ะ 1 2 3ได้มาแล้วนะคะ เมื่อกี้เราสแกนเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาเอาของตรงนี้ได้เลย เราได้กาแฟดริปมาวันนี้นะคะ เดี๋ยวกาแฟนี้จะไปวางไว้ที่ออฟฟิศเพื่อให้ทุกคนได้ชิมลิ้มรสกาแฟแห่งโลกอนาคตค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่มาในงานนี้นะ หลายๆคนอาจจะแบบยังไม่รู้ว่าเฮ้ย Zixel คืออะไร NFT คืออะไรด้านนอกนะคะ เขาก็จะมี Experience Center ด้วยที่จะมีผู้เชี่ยวชาญนั่นแหละคอยมาให้ความรู้ให้คำปรึกษาเพื่อนๆได้
ทาง zipmex เองเนี่ยเขาก็ยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปแล้วก็สัมมนาต่างๆ ที่จะคอยให้ความรู้แก่ทุกคนด้วยนะ ใครที่ยังไม่เก่งเรื่อง NFT เรื่อง metaverse แบบใหม่เนี่ยก็เข้ามาให้พี่ๆเขาช่วยเปิดบัญชีของทาง zipmex แล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆ ได้เลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะเขายังมี zipmex Merchandise สุด cool ขายอีกด้วยค่ะ หรือใครอยากจะเปิดกระเป๋า MetaMask เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถพูดคุยได้ข้างนอกเลยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ อยากจะมางานนี้ก็มาได้เลยนะ ตั้งแต่วันนี้งานเขาจัดถึงวันที่ 20 มีนาคมเลยค่ะ รีบมางานกันนะคะ แล้วก็เราเองอาจจะมองว่า NFT ในไทยเนี่ยยังเพิ่งเริ่มเนอะแต่ใหม่เชื่อว่าในอนาคตค่ะ NFT ของไทยหรือของศิลปินไทยจะต้องดังไกลทั่วโลกแน่นอน
ซึ่ง zixel นะคะเขาก็เป็นแพลตฟอร์ม NFT ที่สร้างขึ้นแล้วก็เปิดตัวโดย zipmex Asia ซึ่ง zipmex Asia เนี่ยเขาก็เป็นบริษัทแม่ของ zipmex Thailand นั่นเองค่ะเขาพยายามที่จะผลักดัน NFT ทุกชิ้นให้มองเห็นได้ในสายตาของคนทั่วโลกเลยค่ะ
แล้วใหม่ก็เชื่อว่า NFT จะคือประตูของศิลปินทุกแขนงนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นศิลปินแบบไหน ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาสู่ในโลก NFT แล้วก็โลก Metaverse ได้ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ใหม่ไปแล้วค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลก NFT แล้วก็โลกเทคโนโลยีค่ะ บ๊ายบาย